สุนัขเพื่อนบ้านสร้างความรำคาญนักธุรกิจต้องขายบ้านหนี นายอธิวัฒน์ สิริกังวานวงศ์ผู้ก่อตั้งเพจ กล้าที่จะก้าว ได้รับรายงานการเสียหลักของนางสุภาศรี นามและสกุลของนางสุภาศรีถูกซ่อนเพื่อความเป็นส่วนตัว และนายไพรัตน์ นามและสกุลของนายไพรัตน์ถูกซ่อนเพื่อความเป็นส่วนตัว สองสามีภรรยาที่พักอยู่ในหมู่บ้านหรูบนถนนรัตนาธิเบศร์ นนทบุรี ซึ่งได้รับความรำคาญจากสุนัขเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องกว่า 10 ปี สองสามีภรรยาต้องทนความดังเสียงเห่าของสุนัขจรทั้งสองข้างที่เพิ่มเสียงรบกวน ในทุกเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนทำให้นางสุภาศรีต้องพึ่งยานอนหลับเป็นประจำเพื่อลดความเครียดและความรำคาญแต่สิ่งนี้ก็เป็นเพียงการชดเชยชั่วคราว นางสุภาศรีได้ทำการร้องเรียนและพยายามติดต่อหน่วยงานท้องถิ่น และศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ไม่สามารถได้รับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ต้องตัดสินใจขายบ้านหนีเพื่อหาความสงบสุขในชีวิต นายอธิวัฒน์ สิริกังวานวงศ์กล่าวว่า เราจะไม่ยอมให้ปัญหาเรื่องสุนัขนี้มีอิทธิพลต่อคุณภาพชีวิตของผู้คนอีกต่อไปและเราจะเป็นเสียงส่วนรวมที่ต่อสู้เพื่อความสงบสุขในหมู่บ้าน